สวัสดีครับ พบกับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด S มือถือ Android ระดับกลางจาก vivo นั่นเอง ราคาแค่ หกพัน กว่าบาทเนี่ยบอกเลยว่าฟีเจอร์ของเขาเนี่ยเยอะมากๆสำหรับใครที่หามือถือ Android ใช้งานส่งท้ายปีนี้นะครับ มากับหน้าจอสว่างสดใสชาร์จเร็วถ่ายภาพคมชัด ฟังก์ชันครบนะครับ แล้วก็ให้แรมรอมมาเยอะมากๆถึงแปดกิกบวก สองร้อยห้าสิบหกกิกเลยทีเดียว เรามาแกะกล่องเลยนะครับ ด้านในก็มีตัวเครื่องเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ครบครันเลยตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ อย่างฟิล์มกันรอยก็มีติดมาให้แล้ว แล้วก็มีเคส ที พี ยู แบบใสนะ มีคู่มือการใช้งาน รวมถึง wall charge ครับ ตัวนี้ให้ที่ชาร์จ Flash Charge สี่สิบสี่ วัตต์มาเลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ และที่สำคัญคือรองรับมอกของไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้เลย ตัวนี้มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกสี่ นิ้วนะครับ เป็นจอ Sunlight นะครับ ที่ความสว่างสูงถึง หกร้อยห้าสิบ นิตเลย ก็สามารถสู้แสงสว่างกลางแจ้งได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ใครเอาไปวิ่งงานวิ่งแกร็บอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถวิ่งได้นะ เพราะว่ามองเห็นหน้าจอได้แบบคมชัดทีเดียว ก็เหมาะกับการดูหนังเล่นเกม หรือดูซีรีส์ต่างๆนะครับ มุมมองภาพก็จะดีกว่ารุ่นก่อนหน้านะ คือดูเหมือนขอบหน้าจอเนี่ยจะแคบลงกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็เป็นจอที่แสดงผลค่อนข้างดีครับ ตัวนี้มากับความบางเพียง แปดจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ การจับถือการจับอะไรต่างๆ ก็ถือว่ากระชับมือนะ แม้ว่าตัวเครื่องจะบางแต่ใส่เคสแล้วมันจะลงตัวพอดีนะครับ ตัวนี้มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C หูฟัง สามจุดห้า ต่างๆ ครบครัน มีให้เลือก สอง สีครับ คือสี Burgundy Black แล้วก็สี Garden Green นะ สี Garden Green คือสีไฮไลท์ แต่สองสีเนี่ยมันก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน อันเนี้ยแล้วแต่ชอบนะครับ สี Garden Green ก็จะมีความโดดเด่นมากกว่า ตัวนี้มากับ Android สิบสาม นะครับ ด้วย Funtouch โอ เอส ซึ่งการใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนกับ vivo รุ่นอื่นๆที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ครบและลื่นมากๆนะครับ เพราะตัวนี้ให้แรมมาถึง แปด กิกด้วยกัน แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ สี่จี แอล ที อี เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ต่างๆ ครบ และตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนธีม เปลี่ยน Wallpaper เปลี่ยนฟอนต์ได้ต่างๆ ได้เยอะมากๆนะครับ ก็เป็นจุดขายหนึ่งของ vivo เลยทีเดียวที่เขามี Store ให้โหลดนะ มีทั้งแบบฟรี แล้วก็แบบเสียเงินนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกกันได้ คือแบบธีมฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อคนไทยเลย นอกจากนี้ก็มี Easy Share เป็น Utility สำหรับถ่ายโอนไฟล์ข้ามเครื่องนะครับ รองรับ Android ทุกรุ่นนะ แล้วก็มี iManager เหมือนกับเลขาของตัวเครื่องนะครับ เราเข้าไปดูไฟล์ขยะ เข้าไปเคลียร์ได้นะครับ คือเราใช้ไปนานๆแล้ว เมมมันจะเต็มแบบเร็วนะครับ ก็สามารถเข้าไปเคลียร์ได้ แล้วก็มีสแกนไวรัส สแกนสิ่งผิดปกติอะไรต่างๆของตัวเครื่อง รวมถึงการใช้งานตัว Data นะครับ Management คือเข้าไปดูว่าแอปไหนใช้เน็ตเราเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็เข้าไปดูได้คือมีทุกอย่างในเมนูเดียวเลย นอกจากนี้เนี่ยก็สามารถโคลนแอปได้ด้วยนะครับ คือ เหมาะกับคนที่ใช้ Social Account หลาย Account นะครับ อย่าง Account หนึ่งใช้ทำงานอีก Account หนึ่งใช้งานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย อย่าง Facebook เนี่ยผมก็มี Account ส่วนตัวนะ อีก Account หนึ่งก็เอาไว้ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถล็อกอินบนเครื่องเดียวกันได้นะครับ ทั้ง Facebook ไอ จี แล้วก็มีแอปพลิเคชันอื่นๆที่สามารถใช้งานได้เช่นกัน นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ Google Service Google App ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างนำทาง Google Maps อะไรอย่างนี้ก็จับสัญญาณได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ตามชิป Snapdragon เนาะก็เหมาะกับคนที่วิ่งงานวิ่ง Delivery ต่างๆ แล้วก็สามารถเล่น Social Network หรืออะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ อย่าง YouTube เนี่ยคุณก็สามารถเล่นได้ทั้งอ่า YouTube Music นะครับ YouTube ปกตินะ แล้วก็เล่นโซเชียลเล่น TikTok อันนี้ก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Android ที่สามารถลงแอปพลิเคชันใช้งานอะไรต่างๆ ได้ตามปกติไม่ต่างจากรุ่นอื่นๆนะ AnTuTu Test ได้ประมาณ สามแสน ต้นๆนะ รุ่นนี้ใช้ Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่ จี ไม่ได้เน้นแรงครับ เน้นเรื่องของความประหยัดพลังงาน ความเสถียร และก็ความจัดการพลังงานที่ค่อนข้างดีนะ ส่วน Storage เนี่ยใช้ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ก็ถือว่าเร็วแรงในระดับราคาประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่า Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่ จี ก็จูนชิปมาดีทีเดียวนะครับ คือเล่นเกมสบายๆเลย แล้วก็มี Ultra Game Mode สำหรับ Optimize แล้วก็ตั้งค่าในส่วนของเกมต่างๆด้วย เอาล่ะมาดูกล้องกันครับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด เอส มากับกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เหมือนกับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ วาย สามสิบหก ดังนั้นเนี่ยการใช้งานต่างๆจะไม่ต่างกันเยอะนะในเรื่องของโหมดการถ่ายภาพ ถ่ายคนถ่ายกลางคืนอะไรต่างๆได้หมด มี Time Lapse ด้วยวิดีโอถ่ายได้ที่ Full เอช ดี นะ คุณภาพรูปถ่ายอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็เพียงพอการใช้งานบนโซเชียลบนแอปพลิเคชันต่างๆก็โอเคนะครับ คือเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านที่พึ่งพาได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องของ Portrait ที่เป็นจุดขายหลักของ vivo นะครับ สามารถปรับ Effect Bokeh ได้ ปรับค่า F ได้นะครับ คือจำลองค่า F นั่นแหละ แล้วก็มี Beauty Mode ที่สามารถปรับได้ลึกมากๆนะครับ คือสวยชาตินี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีใส่ฟิลเตอร์ต่างๆได้หลากหลายนะ ต้องบอกว่าคุณภาพรูปถ่าย Portrait เนี่ย คือผมไม่ผิดหวังเลยนะสำหรับ vivo นะครับ คือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ เรื่องของ Skin Tone ต่างๆเนี่ย คือทำออกมาดีจริงๆ นอกจากนี้ก็สามารถทำ refocus ได้ด้วยนะ คือทำหน้าชัดหลังเบลอแบบเบลอมากเบลอน้อยอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย สำหรับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด S ก็เป็นรุ่นระดับกลางที่ใช้งานได้จริงนะครับ คือสเปคเขาเนี่ยไม่ได้แรงอะไรมาก แต่การใช้งานเนี่ยผมว่ามันลงตัวเลยนะ คือทั้งหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์สวย บางพกพาง่ายนะครับ ชาร์จเร็ว แล้วก็เรื่องของกล้องอะไรต่างๆ ก็มีฟีเจอร์ครบดี บอดี้สวยนะครับ โดยเฉพาะสี Garden Green นะ มีชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ โดยคุณสามารถจิ้มแล้วก็ไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวก็เต็มนะครับ สามารถเปิด สอง หน้าจอได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้คน request ก็นั่งเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ครบครันจริงๆ ในงบประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เป็นต้นไปนะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก วางจำหน่ายทุกช่องทางนะครับ แล้วก็มีช่องทางโอเปอเรเตอร์อย่าง เอ ไอ เอส ด้วย